สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตฉบับเร่งด่วนครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าในเช้าวันนี้ผมจะต้องไปเป็นแขกรับเชิญนะครับให้กับทาง โรงเรียนขานุวิทยากับทาง วัดพัฒนาราษฎร์บำรุงนะอำเภอขานุวรรักษาบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ไปเป็นแขกรับเชิญในงานพิธีปลุกเสกเหรียญ นะเป็นเหรียญพรนพเก้านะครับผมที่เขามีการจัดสร้างขึ้นมานะด้านหนึ่งจะเป็นเหรียญหลวงปู่พิมพาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พระครู นะก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเล็กน้อยฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับนะก็ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมได้ไปงานดีๆแบบนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับผมก็ทำให้มีชื่อเสียงในด้านนี้ติดมาด้วยนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้อัปเดตให้พอแบบหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ made in Thailand นะเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะผมเริ่มให้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นงานชาวบ้านนะครับคุณผู้ชม นะงานชาวบ้านแล้วราคาดีด้วยนะอันนี้เล่มที่หนึ่งนะแปะป้ายไว้เล่มที่หนึ่งเลยนะครับเล่มที่หนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับความยาวรวมเนี่ยประมาณสักเก้านิ้วครึ่งนะเห็นจะได้เดี๋ยวผมลองวัดดูสิ เมื่อกี้ประเมินด้วยสายตา นะอ่ะก็ได้รวมประมาณเก้านิ้วครึ่งนะครับคุณผู้ชม คือตัวซองเนี่ย มันเป็นซองแข็งซึ่งผมก็ได้ถามกรรมวิธีนะบอกว่าเออแบบไปทำยังไงเนี่ยตัวซองให้มันได้แบบนี้ใช่ไหมครับคือเจ้าแผ่นพลาสติกหุ้มด้านนอกเนี่ยที่เป็นแบบ พี ยู เนี่ยนะครับผมก็สั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ แล้วก็เอามาตัดให้มันเข้ารูปใช่ไหมครับเสร็จแล้วเขาก็เอาเข้าไมโครเวฟ นะชั่วโมงหนึ่งอ่ะจะได้ประมาณหนึ่งอัน นะ อย่างเร็วนะอย่างเร็วนะชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณหนึ่งอันซึ่งผมก็ดูฮะ แล้วที่ทำมา ห้าหก เล่มเนี่ยมันใช้เวลานานมากมันคุ้มไหมเนี่ย ถามก็อยู่นะฮะซึ่งก็อ่ะไม่เป็นไรคิดราคาเท่านี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเจ๋งอยู่ที่ ด้ามน่ะมันเป็นด้ามไม้ประดู่ แต่ ด้ามไม้ประดู่ที่โคตรสวยเลยคุณผู้ชมลองดูความเงางาม ความเงางามอย่างสวยนะครับมีหมุดสีทองด้วยนะ นะหมุดเป็นทองเหลืองแท้ด้วย นะใบยาวประมาณห้านิ้วนะฮะ กว้าง สี่จุดห้า นะฮะ ไม่ใช่ดิสันหนาประมาณสัก สี่ถึงห้า นะแต่กว้างเนี่ยประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะฮะ สันหนาหกมิลอ่าหกมิล นะ สันหนาหกมิลนะครับแล้วก็เหล็กใช้เป็นใบผานนะ ซี เอ็ม ซี นะฮะ นี่คือ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะผมว่างานกำลังพัฒนาเยอะมากนะครับ งานชาวบ้านนะกำลังพัฒนาเยอะมาก เนี่ยคุณผู้ชมไซส์กำลังดีนะแล้วน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างค่อนข้าง smooth ด้วยนะ และราคาแบบน่าสนใจเลยอะราคาเท่านี้น่าสนใจมากนะฮะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมนะฮะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมอีกนิดนึงนะหนักอีกหน่อยนึงก็ได้สามร้อยกรัมตามมาตรฐานของผมละ นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือทำออกมาได้ดีเนาะในราคาสี่ร้อยห้าสิบเองโอ้โหอย่างเจ๋งเลย นะฮะ แล้วก็เล่มที่สองอ่ะพามาดูกันเรื่อยๆวันนี้วันนี้รีบนิดนึงนะไม่ได้เจาะ detail รายละเอียดนะครับนะเหมือนเดิมนะช่างคนเดียวกัน แต่ว่า ด้ามเล่มนี้เนี่ยใช้เป็นไม้สาทร นะซึ่งไม้สาทรเนี่ยเขาเอาไปใช้ในงานพรีเมียมแบบเยอะนะครับนะ ใบมีดเป็นสองสีด้วย ตัวนี้หมุดทองเหลืองนะยาวพอกันครับยาวพอกันใบมีดเนี่ยเป๊ะเลยเท่ากันนะฮะแต่ว่าด้ามจับเนี่ยอยู่ที่ความสั้นความยาวของไม้แล้วนะฮะ เนี่ยนะหมุดทองเหลืองเหมือนกันนะต่างกันที่ด้ามไม้ทรงมีดอะไรต่างๆเนี่ยตีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นะเล่มนี้ก็จะมีการเปิดคมออกมาให้เอ่อเขาเรียกว่าเหมาะสมสำหรับการใช้งานเนาะนะ นี่ ใครสนใจบอกได้เลยนะครับเล่มที่หนึ่งที่สองติดต่อคุณแม่ได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยดีไซน์ใช้ได้นะงานชาวบ้าน เนี่ยงานชาวบ้านเลย เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะนะถ้าเป็นอย่างนี้ค่อยน่าอุดหนุนหน่อยนะฮะค่อยน่าอุดหนุนหน่อย นะ เล่มที่สาม นะเล่มที่สองเมื่อกี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เล่มที่สามก็เหมือนกัน นี่หมับเข้าให้ เล่มที่สามตัวนี้ก็ยังคงอยู่กับด้ามไม้สาทรอยู่ การตอกหมุดอะไรต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะแต่ว่าตัวนี้ทำไมหนักจังเลย โอ้โหสามร้อยสิบแปดกรัมว่าแล้ว นะหนักกว่าเมื่อสักครู่ นะ feeling เดียวกับตัวที่สอง อารมณ์เดียวกันเลยด้ามจับต่างๆสันหนาแต่ว่าตอนนี้เหมือนทรงมีดจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะเนี่ย นะ ทรงมีดก็ความยาวรวมใน เก้าจุดห้า นิ้วเหมือนกันใบมีด ต่างๆเนี่ยมันก็เท่าๆกันนะ แต่เหมือนเหมือนมันแตกต่างไปนิดนึงนะฮะ เปิดคมแล้วด้วยนะ เปิดคมแล้วด้วยนะก็เล่มที่สามก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูกันแบบสวยๆงามๆไปก่อนเดี๋ยวถ้าเหลือตกทอดมาถึงวันพรุ่งนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจัดแบบเต็มๆให้นะคุณผู้ชม เล่มที่สี่ก็เป็นไม้สาทร รมควันนะให้มันด้ามมันดูแบบมีความดุดันมากยิ่งขึ้น ทรงใบมีดต่างกันเล็กน้อย เนี่ยคุณผู้ชม ทรงใบมีดต่างกันเล็กน้อยจะปัดแบบมาแบบโอ้โหจัดแล้วดูโหดขึ้นมาเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบเท่ากันราคาอย่างดีฮะ ราคาอย่างเฟี้ยวเลย โอ้โห ราคานี้เนี่ยเป็นมิตรนะราคาเป็นมิตรนะครับ เอ้ยมันเป็นไม้สักลมควันนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิดนะฮะไม่ใช่ไม้สาทรนะเล่มที่สี่เนี่ย เล่มที่สี่เป็นไม้สัก นะเพราะว่าดูด้ามก็รู้แล้วถ้าไม้สาทรมันจะมีความ เนี่ย ขึ้นลายอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าไม้สักก็จะเป็นลักษณะแบบอีกแบบหนึ่งอะนะฮะไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพที่สุดเนาะเพราะว่าจับมีดมาเยอะก็จะเห็นถึงความแตกต่าง ส่วนใหญ่ดูจากลายไม้ นะดูจากลายไม้ก็จะชัดเจนมากแล้วนะฮะ อ่าด้ามที่สี่เนี่ยไม้สักนะก็สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกัน ด้ามที่ห้าเบาหน่อย ตัวนี้ น้ำหนักเอยอะไรเอยเนี่ยมันไม่เท่ากับสี่เล่มแรกที่ผ่านมาราคาก็เช่นกันสามร้อยห้าสิบเท่านั้น ความยาวเนี่ย ขนาดอยู่ในฝักเนี่ยเกือบสิบนิ้วนะแต่ถ้าถอดออกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะราวๆประมาณ เก้าจุดห้า เหมือนกันเนาะแต่ว่า แตกต่างตรงที่ บริเวณด้ามเนี่ยเป็นด้ามปุ่มไม้ประดู่ หมุดทองเหลืองครับนะ สันหนาสามมิล ตัวนี้ก็ราคาจะเบาหน่อยแต่ผมมองว่าไอ้เจ้าด้ามปุ่มไม้ประดู่เนี่ยลวดลายของมันดูมีความสดใสมากกว่าเนาะดูมีความแบบกระชุ่มกระชวย ไม่ได้ดูแบบตื้อๆ ไม่ได้ดูแบบดุๆนะดูมีความกระชุ่มกระชวยมากกว่า นะเล่มที่ห้านี่ก็สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เล่มที่หก สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน นี่ปัดออกมาเป็นใบ สีทูโทนเลย นะสองสีแล้วก็ในส่วนของ ตัวด้ามจับต่างๆเนี่ยเป็น เอ่อเขาเรียกว่า ปุ่มไม้ประดู่ นะเหมือนกันงานไทยนะเนี่ยโอ้งานไทยทำออกมาได้ดีๆแบบนี้เขายังชั่ว เขายังชั่วหน่อย นะ เหล็กผานไถ ซี เอ็ม ซี นะฮะ มันจะมีต่างกันแค่เล่มที่ห้าเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นเหล็กแหนบ ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นเหล็กผานไถ ซี เอ็ม ซี กันทั้งหมดเลย เนาะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของงานไทยเอามาโชว์กันให้ดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลามาจัดหนักจัดเต็มแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะใส่แบบเต็มข้อให้เลย นะทีนี้ก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่ง นี่ ก็ไม่รู้ว่าแอบมาหมกอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ สำหรับเจ้าหอยเป่าฮื้ออ้าวอันนี้เล่มที่เดี๋ยวนะเล่มที่หนึ่งสลับกันแล้ว สลับกันแล้ว ไม่เห็นนะ นี่นี่นี่อ่าโอเคกล่องใครกล่องมันนะ เล่มที่หนึ่ง ด้ามหอยเป่าฮื้อ แล้วก็ด้านบนเนี่ยฉลุลวดลายมาอย่างงดงามประดิษฐ์ประดอย หอยเป่าฮื้อแท้นะครับสันด้านหลังก็ใส่ลวดลายมาอย่างเจ๋ง อีกฝั่งมีคลิปเหน็บไว้ให้ นะใบมีดก็เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแกนกลาง วี จี สิบ เนาะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีตรงที่เราสามารถใช้งานมันได้แบบ คล่องตัวนะเพราะว่ามีระบบ Assist Open ตัวช่วยเปิดอะไรต่างๆมีครบนะระบบล็อกเป็นก้านแบบ Liner Lock นั่นเองนะครับนี่พับเก็บได้อะไรได้ นะแม่มันนะวันนี้ถ้าถ้าได้ขึ้นแบบดีๆนี่เดือดเลยนะดีนะวันนี้รีบนะไม่งั้นเดือดแน่นอน มีพับหอยเป๋าฮื้อแล้วมีเล่มเดียวด้วยนะ หลงมาอยู่ตั้งนานแล้วผมไม่เห็นนะ ไอเราว่าโอ้โหเสียดายไม่งั้นเราไปนานแล้วเนี่ย นะมีคนมาถามก็เราก็นึกว่าหมดแล้วนะ เพราะผมไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะถามคุณแม่ชัวร์สุดนะครับถามคุณแม่ชัวร์สุดเลย คุณแม่เนี่ยจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ที่ร้านบ้างนะครับถามผมบางทีผมก็คิดว่าหมดแล้วก็หมดไปแล้วนะครับทั้งที่ของแบบยังอยู่อะคือไม่ได้กักนะไม่ได้กักไว้ให้ใครทั้งสิ้นนะครับไม่รู้จริงๆนะบางทีเราเห็นว่ามันเป็นหอยเป๋าฮื้อแล้วมีคนโทรมาเช็คนู่นนี่นั่นแม่จะส่งของไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับบางทีก็นึกว่าเป็นเล่มนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้นโทรหาคุณแม่ชัวร์สุดคุณแม่นี่ชัวร์เลยนะมีก็มีไม่มีก็คือหมดจริงๆนะครับคุณแม่ นะนี่เปิดแบบนิ้วเดียวได้นะครับจัดเก็บก็กดที่แกนกลาง liner lock นะครับผมแล้วก็ค่อยๆพับลงมานะเราก็เก็บได้เหมือนกันมือเดียวก็ทำได้นะครับนี่นะ ฮะเก้าร้อยห้าสิบครับเออไม่ใช่สิตัวนี้ไม่ใช่ นะตัวนี้น่าจะพันร้อยนะ เอางี้แล้วกันไหนๆก็หลงแล้วเอาไปเก้าร้อยห้าสิบไปกันนะ นะพูดไปแล้วราคาแรกพูดไปแล้วนะอ่ะผมแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมมีเล่มเดียวด้วยให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ งานฟรีครับ <laughs> งานฟรีครับเร่งเห็นเร่งรีบนะครับแล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นดามัดกัดแท้นะครับแกนกลาง วี จี สิบ นะครับ นี่ นะจากงานสึบาราชินะครับสึบาราชินำเข้าแล้วก็แกนกลาง วี จี สิบ เนาะ นี่นะอันนี้ดามัดกัดแท้นะครับตัวเล็กใครชอบสะสมดามัดกัดเนี่ยขยับมาตัวนี้เลยฮะ ขยับมาตัวนี้เลย ได้ดาวหอยเป๋าฮื้อด้วย นะครับผมก็ประมาณนี้นะอ่ะเอาละ ใครก็สนใจรุ่นไหนติดต่อก่อนได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่ว่างจริงๆนะต้องไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเหรียญนะรุ่นพรนพเก้านะครับก็ นั่นแหละฮะคุณผู้ชมจากชื่อเสียงของช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อก็ได้รับเชิญไปงานต่างๆนะเพื่อให้ไปเป็นเกียรติให้เขานะครับผมเองก็อย่างที่บอกไปไม่มีอะไรหรอกครับ นะความรู้ที่ให้ในช่อง YouTube ไปเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ศึกษามาแล้วก็พี่ๆทุกท่านทำให้ผมได้รับเกียรตินี้เพราะเขาเห็นผู้ติดตามเห็นอะไรเงี้ยนะครับผมเขาก็เลยแบบเออ อยากให้ไปเป็นเกียรติให้กับทางทีมงานหน่อยนะครับก็เลยต้องไปนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเนาะก็ท่านใดสนใจสินค้านะครับก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ร้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ